สวัสดีค่ะป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้จะพามาทำค้างแตงกวาค่ะ ทำค้างแบบง่ายๆแล้วก็ประหยัดสุดๆนะคะ งบไม่เกิน5 บาทค่ะแต่ไม่รวมไม้นะคะ เศษไม้ก็หาเอาข้างบ้านข้างเมืองของเรา ซื้อเชือกฟางมาค่ะม้วนหนึ่ง5 บาท อันนี้ทำได้3ค้างนะคะ ป้ากิ๊กทำ แล้วก็ยัง3ค้างยังไม่หมดยังเหลือไปมัดอย่างอื่นอีกค่ะแต่ว่า เดี๋ยวจะว่าเวอร์ไปก็เลยบอกว่างบหนึ่งไม่เกิน5 บาทนะคะที่จริง2 บาทแค่นั้นแหละ ทีนี้มาดูค่ะ แต่ป้ากิ๊กจะพาไปมัดอีกครั้งหนึ่งนะครั้งนี้มันเข้าไม่ถนัดตรงนั้นมันแคบค่ะ จะให้ดูก่อนว่าการทำค้างแบบง่ายๆเราก็ไปหาไม้มานะคะ2ข้าง ข้างละ ไม้ข้างละ2ต้นนะคะถ้าไม่เป็นต้นก็เป็นเส้นเป็นซีกอย่างของป้ากิ๊กอย่างเงี้ยคือเอาง่ายๆ แตงกวาก็ไม่ได้หนักอะไรมากเนาะ เราก็ ดูของเราว่าข้างล่างเราปลูกมากน้อยแค่ไหน นะคะ เราก็ฝังเสา ฝังหลักเนี่ย ให้ห่างๆจากต้นคือเอาแตงกวาของเราเนี่ยครอบไว้ข้างในก็แล้วกันแล้วก็ฝังตรงนี้ออกมาข้างนอกทั้งสองด้านนะคะแล้วก็มาไขว้กันข้างบนไขว้กันแบบนี้ ไม้ถ้ายาวกว่านี้ก็ดีนะคะพอดีของป้ากิ๊กมันไม่มีค่ะมันหมดจริงๆแล้วก็ไปซื้อไม่ได้ช่วงนี้ ไม่ออกจากบ้านค่ะ โควิดระบาดไม่ไปไหนทั้งนั้นก็เลยหาเอาได้แค่นี้ ไขว้กันถ้ายาวๆสูงๆแตงกวาเขาก็จะสูงมากเหมือนกันนะแต่ป้ากิ๊กจะอาศัยว่ายอดให้เลื้อยขึ้นไปข้างบนเพราะว่าข้างบนเรามีค้างอยู่เนาะ มีค้างข้างบนก็จะหาเชือกมาโยระโยงระยางให้เขาเลื้อยไปเนี่ยไขว้ไว้อย่างนี้นะคะแล้วก็มัด ด้านนี้ก็เหมือนกันค่ะ ไขว้ไว้แล้วก็มัด ต้นไม้เนี่ยก็ให้อยู่ข้างนอก ครอบกระบะของเราไว้กระถางของเราไว้ เสร็จแล้วก็หาไม้อันนึงนะคะมาพาด อันนี้ไขว้กันแล้วก็มัดด้วยนะ มัดให้แน่นหน่อยค่ะ หาเชือกมัด แล้วก็หาไม้มาพาด ก็จะได้เป็นค้างแตงกวา 50% แล้วนะคะ ต่อไปข้างล่างเราไม่มีตาข่ายเราไม่ต้องไปซื้อให้เสียสตังค์ป้ากิ๊กซื้อไว้ก็มีเยอะอยู่แต่ทีนี้มันอีรุงตุงนางคราวที่แล้ว ขี้เกียจจะเก็บรำคาญใส่ถังขยะทิ้งไปเลยค่ะใส่ถุงขยะไปเลยทีนี้จะมาใช้ก็ไม่มีละ จะออกไปหาซื้อก็ลำบากก็เลยใช้วิธีเอาเชือกฟางของเราเนี่ย มามัดนะคะ อันนี้มันไม่ได้เป็นเชือกฟางหมดเพราะว่าป้ากิ๊กมีเชือกอย่างเงี้ยเหลืออยู่บ้างแต่ตอนนี้หมดละ เส้นเล็กๆอย่างนี้อันนี้ก็ถูกค่ะ มัดหนึ่ง20 บาทโอ้โหใช้เป็นครึ่งปีตอนนี้หมดละ เราก็เอาเชือกฟางก็ได้นะคะ มัด เดี๋ยวจะพาไปมัดอันนู้นกันแล้วกัน เพราะว่าอันนี้เข้ายากหน่อยค่ะ ไม่มีที่จะยืนแล้วด้านนู้น เดี๋ยวจะไปมัดด้านนู้น แล้วก็ดูเอาดูตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นกระถาง ถ้ากระถางเดียวนะ ง่ายมากเลยค่ะ หาไม้มาปักให้เขา ใครมียาวกว่านี้ก็เอาสูงๆหน่อย แล้วก็จับมาชนกันให้เขาเลื้อยขึ้นไป แต่อันนี้ถ้ามันไม่ยาวเราก็หาไม้ ทำเหมือนกางเขนนะคะ มัดติด ขวางอย่างนี้ ก็ให้เขาเลื้อยมาซ้ายมาขวา ตอนนี้ก็โอเคยังยาวไม่ถึงตรงนี้เลย แต่ว่า มีลูกแล้วติดดอกแล้ว ไม่รู้จะติดหรือเปล่า เมื่อกี้ก็เริ่มผสมไว้แล้ว 2-3 ลูกแล้วนะคะ อันนี้เป็น แตงกวาลูกเล็ก อันนี้เป็นแตงร้าน แตงร้านจะลูกใหญ่นะคะ ยาวๆ เดี๋ยวเราจะไปมัดค้างด้านนู้นกันค่ะ อันนี้นะคะ มาดูค้างนี้ก็เหมือนกันกับค้างนู้นค่ะ แต่ว่า จะมัดถนัดกว่า อันนี้นะคะ เส้นแนวนอนเราก็มัดมา ยาวมาแล้วก็มาพันสักหนึ่งรอบก่อน แล้วก็โค้งไปด้านนี้ก็พันอีกหนึ่งรอบนะคะ เพื่อจะยึดให้เขาไม่ไหลขึ้นไหลลง แล้วก็ลากยาวไป ทำอย่างนี้นะคะ ไปจนครบทุกแถวตามที่เราต้องการ ถ้าต้องการถี่ๆก็พันเยอะๆ แต่อันนี้มันห่างไปหน่อย เดี๋ยวป้ากิ๊กจะพันให้ดูอีกรอบหนึ่งกันละกัน นะคะ อันนี้ห่างไปหน่อย เอาเส้นขวางกันแล้วกันนะคะ เอาเส้นตั้งแนวตั้งแนวขวางนี่พอละ มันจะลำบาก เข้าใจนะคะว่าพันยังไง พันรอบๆ ใครชอบถี่ก็เอาถี่ๆซอยถี่ๆ เอาป้ากิ๊กจะมัดเส้น แนวตั้งให้ดูกันแล้วกัน เราก็วัดเชือกฟางของเราเลยมาหน่อยนึง เพราะว่าเผื่อไว้เราจะต้องพันตรงนี้ยึด ไม่ให้เขาไหลนะคะ ใครจะเอาเส้นใหญ่ก็ได้นะ แต่ป้ากิ๊กฉีกเพราะว่า คือไม่อยากให้มันใหญ่มาก มันจะดูเทอะทะ แตงกวาก็ไม่ได้มีน้ำหนักอะไรมากนะคะ เขามีมือของเขาอยู่แล้วเนี่ย มือเขาก็จะยึด เนี่ย เส้นหนึ่งป้ากิ๊กจะฉีกเป็น3มั่ง4มั่ง ฉีกผิดเส้นละ แบ่งเป็น3กันแล้วกัน เนี่ย อย่างเงี้ยค่ะ 3เส้น เราก็มัด จะมัดช่วงนี้แล้วกันนะคะ มัดคานข้างบน ง่ายๆค่ะ ทำง่ายๆ ประหยัดประหยัดแล้วก็ใช้เวลา ไม่ถึงชั่วโมงนะคะ เนี่ยเอาลงมาแล้วก็พัน ให้เขายึดกันอย่างนี้ อย่างเงี้ยเป็นตะข่ายนะคะ เนี่ย เห็นไหม ง่ายมากเลยค่ะ ต้องไปซื้อให้เสียสตังค์ รอบนึงก็ตัดทิ้งไปเลย ไม้ก็เก็บไว้ใช้อีกนะคะ ใช้ได้ตลอดจนกว่าจะผุพัง เนี่ยทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เราก็จะ มีตะข่ายไว้ให้แตงกวานี่เกาะลงมา ช่วงนี้ห่างถี่ๆสักหน่อยนึง แตงกวาซองหนึ่งก็ปลูกได้ 3-4 ครั้ง ปลูกกินนะคะไม่ได้ปลูกขาย ต้นทุนก็นิดเดียว พันไม่หมด ป้ากิ๊กพันเลย ตรงนี้หนึ่งช่วง พันแค่นี้ละง่ายๆค่ะ แล้วก็มัด ช่วงข้างล่าง ใครต้องการความสวยงามก็ตัดไปนะคะ เนี่ย ก็จะออกมาในลักษณะนี้ เป็นไงคะ ค้างแตงกวา ต้องการถี่มากถี่น้อยก็ใส่ลงไป ด้านนี้ยังไม่สูงเพราะว่าป้ากิ๊กเพาะ เมล็ดทีหลังนะคะ ครั้งแรกก็แถวนี้ยาวๆแปลงนั้นก็เหมือนกัน ได้แค่แถวเดียวเอามาตั้งไว้ตรงนี้แล้วไปตั้งตรงนู้น พื้นที่เหลือก็เลยไปเพาะเมล็ดอีกรอบนึงก็มาใส่ด้านนี้ข้างหนึ่งด้านนู้นก็ข้างหนึ่งก็เลยสูงยาวไม่เท่ากันอันนี้จะโตกว่า อันที่โตกว่าก็ออกดอกละ แต่ยังไม่มีดอกตัวเมียป้ากิ๊ก จะบอกว่า ส่วนมาก FC จะ ถามมาคอมเมนต์มาว่า ป้ากิ๊กครับฟักไม่ใช่ทั้งฟักทองทั้งแตงกวาทั้งอะไรเนี่ยทำไมออกมาใหม่ๆเนี่ยมันจะมีแต่ตัวผู้ เป็นธรรมชาติของเขานะคะ เวลาเขามีดอกครั้งแรกเนี่ยสักระยะหนึ่งนะคะจะมีตัวผู้มาก่อนค่ะไม่ต้องตกใจนะคะ ตัวผู้มาสักข้อ3ข้อ4ก็จะเริ่มมีตัวเมียมานะคะ เขาก็จะเป็นไปตามธรรมชาติของเขา พอตัวเมียมาตัวผู้ก็พร้อมละมีเยอะละก็ผสมได้แต่ถ้าตัวเมียออกก่อนไม่มีตัวผู้เลยก็ไม่มีประโยชน์นะคะ เพราะว่าไม่มีเกสรที่จะไปผสมได้ก็ไม่ติดค่ะ อันนี้ก็เหมือนกัน ตัวเมียนี่ยังไม่โผล่แต่ด้านนู้นมันโผล่เยอะแล้วโผล่ทีหลังนะคะ ก็ เป็นไงคะคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะคะกับคนที่ปลูกแตงกวา แตงกวาแตงร้านก็อันเดียวกันนั่นแหละก็ลองไปทำดูค่ะซื้อเชือกฟางม้วนเดียว5 บาททำได้หลายครั้งแต่ป้ากิ๊กบอกว่า ค้างแตงกวาง่ายๆนะคะแบบทำแบบง่ายๆต้นทุนไม่เกิน5 บาทแต่ไม่รวมไม้นะคะเอาเชือกฟางอย่างเดียวกันแล้วกันก็ลองไปทำดูค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก็แล้วกันนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ